สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็มาพบกับทุกท่านอีกครั้งนะครับ ในช่วงเวลาเช้านะครับ ข่าวใหญ่ในวันนี้นะครับ ก็ผมเชื่อว่านะ เราจะได้ดูเกมแดงเดือด สอง รอบนะครับ เพราะว่าผลการจับสลากนะครับ การประกบคู่นะครับ เอฟ เอ คัพรอบ สี่ นะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกมาเมื่อวานนะครับ ก็คือเขาจะจับสลากกันในวันจันทร์นะครับ แล้วก็จะมีการเหมือนกับว่าไงอะประกบรอบ ห้า ต่อเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะนำเสนอรายละเอียดแล้วกันนะครับ ส่วนเกมการแข่งขันในวันนี้นะครับ แมนเชสเตอร์จะ ไปเยือนนะครับ ไปเยือนเบอร์ลี่นะครับ ซึ่งมันเป็นเกมการแข่งขันที่แมนยูมีโอกาสขึ้นจ่าฝูงนั่นเองนะครับ แต่การจะขึ้นจ่าฝูงได้ง่ายหรือไม่ได้ง่ายเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูคำทำนายผลของสื่อต่างประเทศกันนะครับ วันนี้ผมจัดให้แล้วนะ ความพร้อมล่าสุด สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงนะครับ พ็อกบาได้ลงสนามไหม เดี๋ยวมีรายละเอียดกันนะครับ รวมถึงเอริกไบยี่ด้วยที่เจ็บคอนะครับ แล้วก็เรื่องราวของการเสริมทัพตลาดนักเตะในเช้าวันนี้นะครับ เรื่องราวของซานโชนะครับ ซานโชในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย คือมันไม่ใช่ปัญหากับการตกลงรายละเอียดส่วนตัว มันเหลืออีกเรื่องเดียวคือค่าค่าตัวเขาเองนั่นแหละ นั่นแหละคือปัญหานะครับ แล้วก็เรื่องราวของดีลอื่นๆนะครับ วันนี้ ข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งหมดนะครับ ในรอบเช้านี่หมดทุกข่าวเลย ผมตามเช็คให้หมดแล้วนะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าวนะครับ สรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดการช่วงเช้าวันนี้กันเลยนะครับ ข่าวที่หนึ่งนะครับ ผมเริ่มต้นด้วยเรื่องราวของโควิดก่อนนะครับ ก็จากสถานการณ์ของโควิดในสุดสัปดาห์นี้นะครับ หลายๆสโมสรนะ โดยเฉพาะแอสตันวิลล่านะครับ ล่าสุดทางพรีเมียร์ลีกกำลังเช็ครายละเอียดสุดท้ายละ เพราะว่ามันแข่งไม่ได้ เอฟ เอ ของอังกฤษบอกนะครับว่าเกมที่สเปอร์จะเจอกับวิลล่านะดูแล้วนะครับจะแข่งไม่ได้ มูรินโญ่อาจจะเตรียมทีมเกอร์ก็ได้นะครับ เพราะว่าการถูกกักตัวนะครับ สิบสี่ คนของนักเตะหลักอ่ะ มันแข่งต่อไม่ได้ นั่นคือปัญหานะครับ ส่วนอะไรจะตกลงไงรอรายลักษณ์อักษรแบบชัดเจนนะครับ ทีนี้เรื่องของโควิดเป็นอย่างนี้ครับ ในพรีเมียร์ลีกในในสุดสัปดาห์นี้ก็คือ มีรายงานว่านะครับสโมสรในพรีเมียร์ลีกแล้วก็สโมสรฟุตบอลในอังกฤษทั้งหมดนะครับ เตรียมที่จะต้องรับวัคซีนกันละนะครับ เอาง่ายๆนะ สถานการณ์ของโควิดในตอนนี้นะครับ ตามรายงานจาก Sky Sports นะครับว่า สโมสรต่างๆนะครับ เตรียมนะครับที่จะมีมาตรการในการให้วัคซีนกับนักฟุตบอลบ้างแล้วล่ะนะครับ สถานการณ์การระบาดของโควิดในอังกฤษในตอนนี้เองเนี่ย มันจะต้องใช้วัคซีนสถานเดียวละ เอาตรงๆนะ นี่แหละทั้งจบละนะครับ ก็ดูแล้วนี่จะต้องใช้ประมาณ สองจุดสี่ ล้าน สองจุดสี่ ล้านคน ของตอนนี้ที่มีอยู่อะวัคซีนนะครับ สองจุดสี่ ล้านคนนะครับก็นายกรัฐมนตรีนะครับบอริสอ่าบอริสจอนสันเนี่ยก็ได้พูดรายงานไปเมื่อวานนี้แล้วนะครับว่าความหวังในการกลับเข้าสู่สภาวะปกติของทุกอย่างในอังกฤษ จะ น่าจะเสร็จสิ้นในปลายปีนี้ นั่นก็หมายความว่าวัคซีนจะถูกแจกจ่ายไปครบนั่นเองอย่างที่ผมเคยนำเสนอข่าวไปนะครับสโมสรคริสตัลพาเลซเป็นที่เซลเฮิร์สปาร์คเนี่ยเป็นแหล่งเป็นแหล่งฉีดวัคซีนที่ใหญ่ที่สุด สองหมื่นห้าพัน คนนะครับตอนนี้ สองจุดสี่ ล้านคนเนี่ยเตรียมไว้แล้วนะครับฉะนั้นพรีเมียร์ลีกจะต้องให้นักกีฬาฉีดก่อนละนะครับถึงจะแข่งขันกีฬากันต่อไปได้นะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับข่าวดีเลยนะครับ แล้วมาต่อกันที่เรื่องราวของการเสริมทัพในหน้าร้อนนี้นะครับวันนี้ประเด็นเมื่อสามชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยน่าสนใจครับเป็นเรื่องราวของโจนาธาน ซานโชล้วนๆเลยนะครับ เรื่องราวเขาเรียกแค่คำว่าความวุ่นวายของ Manchester United ผมใช้คำว่าความวุ่นวายเลยนะเพราะอะไรโจนาธาน ซานโชนะครับ playmaker ของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับเมื่อวานก่อนนี้ ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับว่าเขายังคงมีความสุขนะครับและเขายังคงทำงานหนักให้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในช่วงของการฝึกซ้อมและการลงสนามนะครับและเขาก็กระตือรือร้นที่จะยิงประตูและแอสซิสต์ให้เพื่อนมากที่สุดนะครับทีนี้ ในสื่อนะครับได้บอกถึงเรื่องราวของซานโชไว้อย่างนี้นะครับว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ตกลงรายละเอียดส่วนตัวกับโจนาธาน ซานโชเรียบร้อยไปก่อนหน้านี้แล้วนี่คือสิ่งที่ซานโชกับแมนยูเนี่ยรู้กันอย่างดีนะครับรวมถึงดอร์ทมุนด์ด้วย ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้นะเขารู้ว่าคุณตกลงกันแล้วนะครับแต่ว่าการย้ายทีมนักเตะทุกคนต้องมีค่าตัวที่เหมาะสมนี่คือประเด็นสำคัญเลยนะในสื่อบอกไว้นะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเจองานยากในช่วงของซัมเมอร์นี้นะครับไม่ว่าจะเกิดขึ้นในหลายๆดีลอย่างเอลริงฮาลันไดโยรวมถึงซานโชด้วยนะครับ ไม่ยากถ้ามีเงินผมบอกได้เลยนะดีลของซานโชจบได้ถ้ามีเงินจริงๆนะครับก็หน้าร้อนนี้จะวุ่นวายหน่อยนะครับเพราะว่าดีลที่นักเตะเป็นข่าวกับแมนยูเนี่ยเยอะจริงๆนะครับก็แจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับว่าซานโชตกลงรายละเอียดส่วนตัวกับแมนยูจบไปแล้วนะดอร์ทมุนด์รู้แต่ซัมเมอร์นี้หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับกับ ความวุ่นวายที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นดีลของซานโชค่าตัวรวมถึงดีลของเอริงฮาลันที่คู่แข่งเยอะมากรวมถึงไดโยด้วยเช่นกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของโมเซ่ไกรเซโดกันนะครับล่าสุดนะครับตามรายงานจากฟาบิซิโอโรมาโนนะครับนักข่าวชาวอิตาเลียนชื่อดังนะครับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับถอนตัวจากการที่จะซื้อโมเซ่ไกรเซโดเรียบร้อยแล้วนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ สถานการณ์แรกคือน่าจะปิดดีลของไกรเซโดได้ตั้งแต่แรกนะครับแต่เผอิญเชลซีเข้ามาในทีสุดท้าย หลังจากนั้นนะครับเกิดการตะลุมบอลกันนะครับก็คือกลายเป็น เอ ซี มิลานนะครับล่าสุดไบรตันนะครับเสนอเป็นตัวเงินเลย สี่จุดห้า ล้านปอนด์เพื่อขอเซ็นสัญญาฉะนั้นดีลของไกรซิโดนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถอนแล้วนะครับก็เอาข่าวจากฟาบิซิโอโรมาโนมาแปะไว้ให้เลยนะครับแต่อะไรมันยังไม่แน่เหมือนกันนะครับผมใช้คำว่าถอนตอนนี้ไง แต่นักเตะอยากมาอยู่กับแมนยูอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับผมใช้คำนี้ไปก่อนนะแต่แมนยูถอนก่อนนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ ดีลที่ มีการตกลงกันแล้วนะครับล่าสุดนะครับเรื่องราวของทิโมธีฟอร์ซูเมนซานะครับ ล่าสุดนะครับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับยอมรับข้อเสนอครับของสโมสรไบเออร์เลเวอร์คูเซนในการเซ็นสัญญาถาวรกับ ตัวของทิโมธีฟอร์ซูเมนซานะครับโอเลกุนาโซชานะครับอนุญาตให้ทิโมธีฟอร์ซูเมนซานะครับย้ายไปร่วมทีมไบเออร์เลเวอร์คูเซนได้แบบถาวรนะครับซึ่งเมื่อวานเมื่อวานนี้เป็นข่าวนะครับเมื่อวานนี้ก็ไม่ได้ทำข่าวให้กับแฟนแมนยูเลยชั้นนี้เลยจัดเต็มให้นะครับก็ล่าสุดนะครับฟาบิซิโอโรมาโนนะครับนักข่าวชาวอิตาเลียนชื่อดังนะครับยืนยันข่าวแล้วนะครับว่าฟอร์ซูเมนซ่าตกลงนะครับที่จะอยู่กับสโมสรไบเออร์เลเวอร์คูเซนนะครับจะออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบถาวรนะครับก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของการต่อสัญญานักเตะนะครับแต่ไม่ใช่เป็นดีลที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อสัญญานะครับก็มีนักเตะอยู่สองคนนะครับของสโมสร เอ ซี มิลานเนี่ย ฮาคาโนกู กับ กาลูจิดอนนารุม่านะครับสองคนนี้นะครับดูเหมือนว่านะครับสโมสร เอ ซี มิลานเนี่ย เจอปัญหาที่นักเตะไม่ต่อสัญญาวันนี้นะครับดูเหมือนว่าโอกาสที่มิลานจะต่อสัญญาได้นะครับน่าจะเป็นโอกาสที่ดีแล้วล่ะนะครับเพราะว่าสองนักเตะดูแล้วจะอยู่กับมิลานต่อไปนะครับนั่นก็หมายความว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่สนใจฮาคาโนกูนะครับเขาก็จะต่อสัญญากับ เอ ซี มิลานและเชลซีนะครับที่สนใจ กาลูจิดอนนารุม่าก็คาดว่าจะต่อสัญญาเหมือนกันนะครับก็รอดูเหตุการณ์นะครับเหตุการณ์เอาไว้ให้มานั่ง Official อย่างเป็นทางการอย่างเดียวเท่านั้นนะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ โชเซ่มูรินโญ่กันนะครับเอ้ยเกี่ยวอะไรกับแมนยูเนี่ยนะครับวันนี้นะครับแม็กโทมิเน่นะครับได้รับความชื่นชมจากโอเลกุนาโซชานะครับรวมถึงฟอร์มการเล่นที่พัฒนามากขึ้นของเขานะครับคนหนึ่งที่ต้องให้เครดิตวันนี้ลุคแชดวิดออกมาเปิดเผยนะครับว่าโชเซ่มูรินโญ่นะครับก่อนที่เขาจะเดินออกไปจากโอลด์แทฟฟอร์ดเนี่ยเขาเคยพูดเสมอว่านักเตะอย่างแม็กโทมิเน่เนี่ยจะเป็นคนที่มีความจงรักภักดีกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างแท้จริงนะครับวันนี้มันเริ่มจะมีเขาเป็นจริงแล้วนะครับเพราะว่า ในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยแม็กโทมิเน่มีฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นมากกว่าเดิมนะครับเขามีพลังนะครับรวมถึงมีความเป็นผู้นำมีความกล้าหาญในการที่จะลงสนามให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกสถานการณ์นะครับเราเห็นจากผลงานของเขาแล้วนะครับแล้วก็มีทั้งโซชาและก็สื่อชื่นชมมากนะครับวันนี้คนที่เคยออกมาพูดอย่างนี้ก่อนหน้านี้ก่อนที่เขาไม่ก่อนที่เขาจะไปอยู่กับสเปอร์ก็คือโชเซ่มูรินโญ่จะต้องให้เครดิตเขาด้วยนะครับกับสิ่งที่เขามองไว้วันนี้มันเป็นจริงนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแบรนดอนวิลเลียมกันนะครับบทสรุปของแบรนดอนวิลเลียมนะครับก็จบแล้วนะครับ แบรนดอนวิลเลียมนะครับจะไม่ถูกปล่อยตัวนะครับให้กับสโมสรไหนยืมตัวไปนะครับล่าสุดนะครับโอเลกุนนาร์โซชานะครับได้เปลี่ยนการรูปแบบการฝึกซ้อมของแบรนดอนวิลเลียมที่เล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับเขาจะให้แบรนดอนวิลเลียมเนี่ยฝึกเล่นในตำแหน่งแบ็กขวาได้เช่นกันนะครับคือเอาแบรนดอนวิลเลียมเนี่ยให้โอกาสลงสนามเยอะๆแล้วก็มาฝึกเล่นตำแหน่งอื่นนะครับก็ถือว่าไม่ต้องเซ็นสัญญากับนักเตะใหม่นะครับก็ถือว่าโอเคนะสำหรับการให้ดาวรุ่งเนี่ยได้มีโอกาสลงสนามมากขึ้นกว่าเดิมนะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของมาคัสแรดฟอร์ดกันนะครับเรื่องราวของมาคัสแรดฟอร์ดในเช้าวันนี้เนี่ยมันมีอยู่เรื่องสำคัญอยู่หนึ่งเรื่องนะครับก็คืออ่าเรื่องราวของการที่แรดฟอร์ดเนี่ยบริจาคเงินนะครับในการให้อาหารไม่ใช่ให้อาหารครับในการที่จะบริจาคอาหารให้กับผู้ยากไร้นะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือคนที่ไม่มีอาหารรับประทานนะครับปรากฏว่าเรื่องราวใน Twitter เป็นอย่างนี้ครับ มันมีเงินแต่ละจำนวนในการที่จะสนับสนุนให้มีอาหารเนี่ยสำหรับคนอยู่นะครับแต่เผอิญมาคัสแรดฟอร์ดนะครับถูกโพสต์ภาพนะครับว่าอาหารที่ส่งมาเนี่ยมันไม่ครบจำนวนนะครับคืออาหารสามมื้อเนี่ยมีมีมีตามภาพเนี้ยจบเลยครับอาหารสามมื้อมีภาพนี้ตามภาพนี้มันไม่เพียงพอกับครอบครัวของฉันนะครับก็คือเหมือนกับว่าคนที่ได้รับเขาก็บอกนะครับว่ามันน้อยเกินไปนั่นเองนะครับแต่มาคัสแรดฟอร์ดก็ประหลาดประหลาดใจนะว่าจริงๆแล้วนะครับเงินที่เขาสนับสนุนเนี่ยมันมากกว่านี้นะอาหารมันต้องมากกว่านี้นะครับซึ่งมาคัสแรดฟอร์ดจะต้องตรวจสอบกันอีกทีนะครับก็แจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของโอเลกุนนาร์โซชากันนะครับวันนี้เขาพูดถึง ในห้องแต่งตัวนะครับคือโอเลกุนนาร์โซชานะครับวันนี้นะเขาพูดถึงบรรยากาศในห้องแต่งตัวนะครับว่าในเกมที่ผ่านมาเนี่ยบรรยากาศในห้องแต่งตัวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปนะครับดูเหมือนว่านักเตะทุกคนรู้นะว่าในสุดสัปดาห์นี้ในวันนี้เรามีโอกาสที่จะขึ้นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกได้นะครับโอเลกุนนาร์โซชานะครับก็ได้บอกกับหลายๆคนนะครับว่ามันยัง ไม่ถึงเวลาที่จะต้องแสดงความดีใจนั้นนะครับเพราะว่าการแข่งขันเนี่ยมันยังอีกยาวไกลนะครับเราจะต้องมีสมาธิกับเกมนะครับแล้วเราก็มีความเฮฮาในห้องแต่งตัวมากขึ้นกว่าเดิมนะครับก็ถือว่ามันเป็นบรรยากาศที่ดีกับ Manchester United นะก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะเพราะวันนี้แมนยูจะลงแข่งขันเนี่ยเดี๋ยวผมจะแจ้งรายละเอียดรายละเอียดอื่นๆนะครับแค่โซชาบอกว่า บรรยากาศในห้องแต่งตัวของแมนยูเนี่ยมันเปลี่ยนไปในทิศทางที่แตกต่างมากกว่าเดิมนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของไดโยอุปาเมกาโนกันนะครับผมบอกแล้วนะความวุ่นวายของตลาดในหน้าร้อนนี้นะครับวันนี้นะครับสโมสรบาเยิร์นมิวนิกนะครับเมื่อหกชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยได้เปิดการเจรจาขั้นสูงนะครับกับไดโยอุปาเมกาโนแล้วนะครับผมย้ำอีกครั้งนะบาเยิร์นมิวนิกนะครับเปิดการเจรจาขั้นสูงนะครับกับไดโยอุปาเมกาโนแล้วนะครับในการดึงไดโย มาใน มาร่วมทีมบาเยิร์นมิวนิกในตลาดเดือนมกราคมนี้เลยเฮ้ยบาเยิร์นมิวนิกเอาอย่างนั้นเลยเหรอนะครับไดโยนะครับเป็นที่เข้าใจกันว่าเนี่ยมีค่าฉีกสัญญาในปีหน้านู้นนะครับค่าตัวในการย้ายทีมอยู่ที่สี่สิบล้านปอนด์หรือประมาณสี่สิบสองล้านยูโรนะครับวันนี้บาเยิร์นมิวนิกนะครับเข้าใจเงื่อนไขนี้นะแต่วันนี้เขาเจรจาขั้นสูงกับไดโยทันทีนะครับเพื่อดึงไดโยมาร่วมทีมในตลาดเดือนมกราคมนี้เลยนะครับนั่นก็หมายความว่ายักษ์ใหญ่ทั่วโลกนะครับที่สนใจไดโยอยู่ตอนนี้บาเยิร์นมิวนิกนำคนอื่นแล้วนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวเมื่อคืนนี้นะครับเรื่องราวเมื่อคืนนี้เรื่องราวของผลการจับสลากนะครับ เอฟ เอ Cup รอบสี่นะครับ เอฟ เอ Cup รอบสี่เนี่ยผมจะอ่านแต่ทีมในพรีเมียร์ลีกละกันนะครับทีมอื่นก็รอดูนะครับ อ่าเซลเทนแฮมนะครับเจอกับแมนซิตี้นี่รอบสี่นะนะครับแล้วก็ เอ่อ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับลิเวอร์พูลนี่บิ๊กแมตช์นะครับรอบสี่เซาท์แฮมป์ตันหรือชูเบอรี่นะครับจะเจอกับอาร์เซนอลนะครับ บาร์นสลีย์นะครับจะเจอกับนอริชซิตี้ ไบรตันเจอกับแบ็กพูล วีคอมเจอกับสเปอร์ ฟูลแลมเจอกับเบอร์ลี่นะครับฟูลแลมเจองานช้างเลยเจอเบอร์ลี่นะครับเบอร์ลี่ก็โอ้สนุกแน่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเจอพีมัต เชลซีเจอลูตันทาวเวสต์แฮมเจอกับดอนคาสเตอร์โรเวอร์นะครับ เบนฟอร์ดเจอกับเลสเตอร์ซิตี้ เอเวอร์ตันเจอเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ นี่คือการประกบคู่ เอฟ เอ คัพรอบสี่นะครับส่วน เอฟ เอ คัพรอบห้านะครับก็จะเป็นฟูลแลมหรือเบอร์ลี่ จะเจอกับอ่าบอร์นมัธ กับ อะไรคอสลีคอสลีทาวนะครับผมเอาพรีเมียร์ลีกดีกว่าเนาะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือลิเวอร์พูลนะ ใครชนะคู่นี้จะไปเจอกับเวสต์แฮมหรือดอนคาสเตอร์โรเวอร์นะครับ แล้วคู่พรีเมียร์ลีกตรงไหนอีกเนี่ยอ๋อ คูรี่เจอหรือวูฟจะเจอกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับหรือชูบูรี่ทาวหรืออาร์เซนอลนะครับก็ เอาง่ายๆนะเดี๋ยวรอรอบผลรอบสี่แล้วจะไปดูรอบห้ากันง่ายที่สุดนะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับส่วนโปรแกรมการแข่งขันนะครับรอบสี่นะครับจะแข่งขันในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมนี้นะครับ เอฟ เอ คัพรอบสี่วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม เอฟ เอ คัพรอบห้าจะแข่งขันกันในวันพุธที่ สิบ กุมภาพันธ์นะครับก็แน่นอนครับเสน่ห์ของ เอฟ เอ คัพถ้วยเก่าแก่ที่สุดมันมีมนต์ขลังเสมอนะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของนาธานบิชอปกันนะครับเรื่องราวของนาธานบิชอปผมถามก่อนเลยว่านาธานบิชอปคือใครนะครับนาธานบิชอปนะครับเป็น ผู้รักษาประตูดาวรุ่งนะครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนติเมตรหนัก เจ็ดสิบสอง กิโลกรัมนะครับนาธานบิชอปเนี่ย ดูเหมือนว่านะครับเขาจะได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็บิชอปนะครับ ลงเล่นนะครับให้กับสโมสรในชุดเยาวชนได้อย่างสม่ำเสมอนะครับ ตัวส่วนตัวของเขาหลังจากที่จะเดี๋ยวรอ official อย่างเป็นทางการแล้วกันผมยังไม่เห็น official ยังไม่เชื่อนะครับก็บิชอปได้บอกนะครับว่ามันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นสโมสรที่ยอดเยี่ยมนะครับผมดีใจมากที่ได้มาอยู่ที่นี่ความรู้สึกของผมในวันแรกนะครับที่เดินผ่านประตูเข้ามาในสโมสรแห่งนี้นะครับที่สนามฝึกซ้อมเนี่ยมันยังคงเป็นความรู้สึกเดิมๆนะความรู้สึกที่ผมอยากจะอยู่ที่นี่นั่นเองนะครับก็ต่อสัญญาฉบับใหม่เรียบร้อยนะครับรายละเอียดของสัญญาเนี่ย ก็น่าจะยาวถึงปี สองพันยี่สิบสาม นะครับเพิ่มจากเดิมอีกหนึ่งปีไปนะครับรอดูกันนะครับว่าผู้รักษาประตูคนนี้จะมีอนาคตไกลหรือเปล่านะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของห้าประเด็นนะครับห้าประเด็นใหญ่พรีเมียร์ลีกในสุดสัปดาห์นี้นะเรื่องราวห้าประเด็นใหญ่ของพรีเมียร์ลีกนะครับมีหลายเรื่องด้วยกันนะครับที่กำลังจะเริ่มนะเรื่องราวที่หนึ่งนะครับบททดสอบที่เทิร์ฟโมนะครับเทิร์ฟโมเนี่ยเป็นบ้านของสโมสรเบอร์ลี่นะครับซึ่งมันไม่ง่ายสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแน่นอนนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะเจอบททดสอบนะครับว่าแมนยูดีพอที่จะขึ้นจ่าฝูงได้หรือไม่นะครับนี่คือบททดสอบที่หนึ่งของแมนยูในเรื่องราวของพรีเมียร์ลีกในสุดสัปดาห์นี้นะครับส่วนเรื่องที่สองนะครับเรื่องราวของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดจะมีสามแต้มหรือยังนะครับถ้ายังไม่มีเนี่ยมันก็จะเหนื่อยมากขึ้นกว่าเดิมนะครับเรื่องราวที่สามนะครับเป็นเรื่องราวของสโมสรเอเวอร์ตันนะครับกับคาร์เบิร์ตเรวินนะครับคาร์โลอันเชลตินะครับผู้จัดการทีมเอเวอร์ตันนะครับต้องการให้ คาเบิร์ตเรวินเนี่ยกลับมายิงประตูได้เหมือนเดิมนะครับต้องการประตูมากเลยนะครับสำหรับคาเบิร์ตเรวินนะครับ เรื่องราวที่สี่นะครับปัญหาของแอสตันวิลล่าเนี่ยผมพูดเลยนะ ในสื่อบอกไว้ว่าการระบาดของโควิด สิบเก้า ในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยน็อกแอสตันวิลล่าไปเลยนะครับไม่มีผู้เล่นเยาวชนต้องลงสนามแทนผู้เล่นชุดใหญ่ของทีมนะครับซึ่งในสุดสัปดาห์นี้นะครับถ้าสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้น เอฟ เอ จะเลื่อนเกมการแข่งขันในวันพุธนี้นะครับก็ไม่ต้องแข่งแค่นั้นเองนะครับฉะนั้นน้ามูไม่ต้องเตรียมทีมนะฝากบอกน้ามูด้วยแล้วกันนะครับ ส่วนเรื่องราวสุดท้ายนะครับเรื่องราวของบทสรุปของเมซุสโอซิลนะครับ ผมจะไม่กลับมาในตอนนี้นะครับก็คือโอซิลก็ แน่นอนครับเขาจะไปอยู่กับเฟเนบาเช่นะครับแล้วตอนนี้เองเนี่ยเอดูนะครับผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคก็ยืนยันนะครับว่า ยังไงก็ต้องให้ไปนะครับก็เอาชัดๆเนาะผมก็จะรอ Official อย่างเป็นทางการจากอาร์เซนอลแค่นั้นเองนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของพรีเมียร์ลีกกันบ้างนะครับเรื่องราวของพรีเมียร์ลีกในวันนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะลงทำการแข่งขันนะครับในเกมตกค้างนะครับวันนี้จะแข่งเวลาประมาณตีสามสิบห้านาทีนะครับจะไปเยือนเบิร์นลี่นะครับก็ความพร้อมล่าสุดนะครับความพร้อมล่าสุดระหว่างแมนยูกับเบิร์นลี่นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็มีสภาพความเชื่อมั่นที่สูงมากว่าแมนยูจะรั้งจ่าฝูงได้นะครับในขณะที่เบิร์นลี่เองเนี่ยชอนไดนะครับก็บอกนะครับว่าการระบาดของโควิดล่าสุดมีนักเตะเราสี่คนที่ติดนะครับแล้วตอนนี้สี่คนนี้ต้องรอเช็คตอนสุดท้ายเลยว่าจะพอดีพอลงสนามหรือไม่นะครับก็ชอนไดเองเนี่ยอยู่อันดับมีสิบหกคะแนน จากสิบห้านัดนะครับอยู่อันดับสิบหกของตารางถือว่าตัวเลขไม่สวยเท่าไหร่นะครับต้องการสามแต้มนะเล่นในบ้านต้องการสามแต้มแน่นะครับฉะนั้น ดูจากฟอร์มหกนัดหลังสุดนะครับของเบอร์ลี่ก่อนนะเบอร์ลี่เนี่ยหกนัดเนี่ยชนะถึงสี่นะครับ แพ้หนึ่งเสมอหนึ่งนี่คือฟอร์มหกนัดหลังสุดของเขาล่าสุดชนะนะครับล่าสุดชนะส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดล่าสุดชนะ แพ้นัดเดียวเสมอหนึ่งนัดพอๆกันเลยนะครับฉะนั้นถ้าดูเปรียบเทียบฟอร์มอย่างเงี้ยเบอร์ลี่เล่นในบ้านได้เปรียบนะครับแต่ว่า Manchester United มีกำลังใจที่จะขึ้นจ่าฝูงให้ได้นี่คือสิ่งที่มันจะต้องแลกกันนั่นแหละนะครับส่วนเดี๋ยวเดี๋ยวนักเตะบาดเจ็บเดี๋ยวผมอัปเดตให้นะครับทีนี้ การทำนายผลนะครับของสำนักข่าวต่างประเทศนะครับก็ทำนายผลการแข่งขันของคู่นี้ไว้นะครับว่า เบอร์ลี่นะครับจะเปิดบ้านนะครับแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับศูนย์ประตูต่อสอง ย้ำอีกครั้งนะครับ สำนักข่าวต่างประเทศนะครับทำนายผลการแข่งขันของคู่นี้ไว้ว่า เบอร์ลี่นะครับจะเปิดบ้านนะครับแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ศูนย์ประตูต่อสองนะครับก็ถือว่าแมนยูมีโอกาสที่จะรั้งจ่าฝูงได้นั่นเองนะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของการ line up นะครับ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงนะครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ดูตามภาพนะครับ ผู้รักษาประตูนะครับจะเป็นดาบิด เดเคอาร์นะครับคู่เซนเตอร์เป็นแม็กควายกับลีดินเลิฟนะครับแบ็คขวาเป็นบิสซาก้านะครับแบ็คซ้ายเป็นลุคชอนะครับคู่กลางเป็นเฟร็ดและแม็กโทมิเน่นะครับสามประสานแนวรุกนะครับอันนี้ต้องเช็คฟิตฟอร์พ็อกบาอีกทีนะเพราะว่าพ็อกบายังไม่แน่นะครับแต่ line up ลงมาก่อน คู่กลางนะครับสามกองกลางก็จะเป็นพ็อกบาเฟอร์นันเดสแล้วก็แรดฟอร์ดนะครับมีอองโตนี่มาเซียลเป็นหน้าเป้านะครับชุดนี้นะชุดใหญ่แมนยูเลยนะครับพร้อมที่จะเก็บสามแต้มแล้วก็ขึ้นจ่าฝูงให้ได้นะครับนี่คือการ line up สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงนะครับ ส่วนนักเตะบาดเจ็บนะครับล่าสุดนะครับพอพ็อกบานะครับจะต้องเช็คก่อนว่าเขาจะเดินทางมาที่เบอร์ลี่หรือเปล่านะครับก็ดูเหมือนว่านะครับอาการบาดเจ็บของอานักเตะของแมนฝั่งแมนยูก่อนนะครับพ็อกบานี่ยังไม่แน่นะ เอดิสันคาวานี่นะครับก็จะ comeback กลับมาครับจากโทษแบนสามนัดโทษแบนของคาวานี่หมดแล้วนะครับจะลงสนามในเกมที่เจอกับเบอร์ลี่ได้เลยนะครับฟิลโจนยังได้รับบาดเจ็บอยู่นะครับแล้วก็ในส่วนของ อ่าลุคชอลีดินเลิฟ แล้วก็พ็อกบาแล้วก็เอริกบายี่นั้นเนี่ยเช็คนาทีสุดท้ายผมใช้คำว่านาทีสุดท้ายนะเพราะว่าคาดว่าจะลงสนามได้นะครับทีนี้ทางฝั่งของทีมเยือนเนี่ยก็มีนิกโป๊ปเนาะก็หวังว่านิกโป๊ปจะลงสนามได้นิกโป๊ปได้รับบาดเจ็บอยู่อยู่ในช่วงพักผ่อนแต่ดูแล้วเนี่ยอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าของนิกโป๊ปน่าจะพอลงสนามได้นะครับข่าวดีของเบอร์ลี่ก็มีประมาณนี้นะครับเรื่องของนักเตะบาดเจ็บก็หมดแล้วนะครับ ทีนี้ ทีนี้เดี๋ยวผมมาดูตรงส่วนไหนต่อนะครับเรื่องราวของโอริกุนาโซชา โอริกุนาโซชานะครับเมื่อแปดชั่วโมงที่ผ่านมานะครับได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับว่า อย่านิ่งนอนใจนะครับโซชานะครับได้ออกมาพูดถึงเพื่อนร่วมทีมนะครับว่าจริงๆแล้วนะครับในเกมที่แมนยูจะไปเยือนเบอร์ลี่นะครับมันเป็นเขาเรียกว่าโมเมนตัมในเชิงบวกเลยนะถ้าแมนยูชนะเราจะนำจ่าฝูงได้แต่โซชาก็มองนะครับว่าเกมการแข่งขันในนัดนี้เนี่ยมันเป็นเกมการแข่งขันที่เบอร์ลี่ต้องการสามคะแนนด้วยเช่นกันเพราะเขาอยู่อันดับสิบหกของตารางอ่ะถ้าเขามีสามแต้มเขาก็จะขึ้นอันดับก็จะขึ้นนะครับ เราต้องโฟกัสทุกเกมคำพูดของโซชานะครับ <coughs> ไม่มีใครสนใจตารางคะแนนในตอนนี้หรอกเราต้องโฟกัสทุกเกม ความแตกต่างมันจะเห็นตอนที่เราอยู่จุดสูงสุด ซึ่งเกมการแข่งขันมันยังคงเป็นระยะระยะยาว ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะครับความคิดของเราเนี่ย มันมีโอกาสที่จะเป็นจริงได้ก็คือแมนยูสามารถที่จะไปล้างจ่าฝูงได้นะครับและความท้าทายหลังจากนี้การที่จะรักษาตำแหน่งจ่าฝูงเป็นเรื่องที่ยากที่สุดนะครับโซชาบอกว่าเอาง่ายๆนะถึงจะชนะในนัดนี้ ยากกว่านี้คือการรักษาจ่าฝูงนั่นเองนะครับก็นี่คือบทสัมภาษณ์ของโอเรกุน่าโซชานะครับ ในส่วนของชอนไดก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับชอนไดต้องการให้นักเตะที่ติดโควิดกับนักเตะคนอื่นๆนะครับที่หายจากโควิดกลับมานะครับแล้วก็นิกโป๊ปผู้จัดการทีมหลายคนนะครับคือเอาตรงเลยเนาะเมื่อเราอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องดิ้นรนหนีการตกชั้นเนี่ย สิ่งที่เราต้องการมากที่สุดคือสามคะแนนจากในบ้านนะครับชอนชอนไดยอมรับนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างในช่วงเวลานี้เองเนี่ยบางครั้งเองเราก็หมดทางเลือกนะนี่คือสิ่งที่ชอนไดพูดกับสื่อไว้นะครับคือเขามีทรัพยากรจำกัดความหมายอ่ะมันได้แค่นี้ เบอร์ลี่ได้แค่นี้นะครับแต่ก็ต้องสู้ประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแอสซอลตูเซเบ้กันบ้างนะครับตูเซเบ้ในวันนี้เนี่ยไม่แน่นะอาจจะได้ลงสนามเป็นตัวสำรองนะครับล่าสุดนะครับตูเซเบ้ก็บอกนะครับว่าเราต้องการที่จะอยู่หัวตารางของพรีเมียร์ลีกนะครับเขาอาจจะพูดแทนเพื่อนหลายๆคนหรือเปล่านะแต่ผมเชื่อว่านะตูเซเบ้เนี่ยถ้าพูดลักษณะเนี้ยมันจะเป็นการสร้างแรงกดดันให้ตัวเองผมเชื่อว่านะ นักเตะระดับโลกสามารถที่จะมองเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องเล็กๆได้นะครับแต่เขาจะสามารถทำผลงานในสนามได้แบบว่าคุณไม่ต้องบอกอะไรเขามากมายหรอกเขารู้ว่าเขาจะทำยังไงนะครับก็คือแจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวสุดท้ายนะครับเรื่องราวของคริสเตียโน โรนัลโดกันนะครับโรนัลโดก็เป็นอดีตนักเตะแมนยูนะครับวันนี้เขาทำสถิตินะครับยิงประตูสูงสุดในประวัติศาสตร์นะครับในวงการฟุตบอลนะครับคือก่อนหน้านี้ผมเคยพูดเรื่องราวของเมสซี่กับเปเล่แล้วนะเมสซี่เนี่ยยิงมากที่สุดในระดับสโมสรแต่คริสเตียโน โรนัลโดนะครับเขาสามารถยิงประตูรวมนะครับได้เจ็ดร้อยห้าสิบเก้าลูกนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบเก้าลูกเนี่ยในระดับสโมสรที่เขาเล่นมาทั้งหมดนะครับถือว่าทำลายสถิติของเปเล่ไปแล้วนะครับเมสซี่ในสโมสรเดียวเมสซี่ทำลายสถิติของเปเล่ ถ้ารวมทุกสโมสรโรนัลโดสูงสุดทำลายของเปเล่เหมือนกันนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับโรนัลโดด้วยนะครับเขายังคงเป็นสุดยอดนักเตะระดับโลกเหมือนเดิมนะครับ เป็นไงบ้างครับสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเช้าวันนี้นะครับเรื่องราวของแมนยูที่เด่นในวันนี้นะครับหนึ่งปัญหาความยุ่งยากของแมนยูนะครับในช่วงของซัมเมอร์นี้นะครับการเซ็นสัญญากับโจนาธาน ซานโชเป็นเรื่องที่เหนื่อยแน่นอนสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเพราะว่าสโมสรดอร์ทมุนด์รู้นะครับว่าเขาตกลงรายละเอียดส่วนตัวกันไปแล้วนะครับระหว่างแมนยูกับซานโชมันเหลือแค่ค่าตัวแค่นั้นแหละนะครับเรื่องที่สอง บาเยิร์นมิวนิกนะครับเคลื่อนไหวดีลของไดโยอุปาเมกาโนแล้วนะครับเขาจะเอาบาไดโยมาในเดือนนี้เลย เจรจาขั้นสูงแล้วด้วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดช้าไม่ได้ทีมอื่นก็ช้าไม่ได้นะครับแล้วก็เรื่องราวอันที่สามเรื่องราวของไกรเซโดนะครับแมนยูถอนดีลนี้แล้วนะครับก็เชื่อว่านะเพราะว่าคู่แข่งมันเยอะไงนะครับมันไม่มีความลับในโลกนะครับอย่างน้อยเราก็รู้กันอยู่นะครับแล้วก็เรื่องที่สี่ก็คือการประกบนะครับ เอฟ เอ คัพรอบสี่นะครับแมนยูเปิดบ้านรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลนะครับก็ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นี้แหละนะครับก็จะแข่งขันในวันที่ยี่สิบสามเดี๋ยวเดี๋ยวยี่สิบสามมกราคมนะครับแล้วก็อีกทีนึงก็คือสิบกุมภาพันธ์ผมจำได้ละแล้วก็เรื่องราวนะครับในค่ำคืนนี้นะครับลิเวอร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะลงสนามนะครับไปเยือนเบอร์ลี่ไม่ง่ายนะแต่สำนักข่าวต่างประเทศนะครับทำนายผลการแข่งขันของคู่นี้ไว้ว่า เบอร์ลี่จะเปิดบ้านแพ้แมนยูศูนย์ประตูต่อสองนะครับนี่คือเรื่องราวที่ต้องตามกันนะครับส่วนความพร้อมของทีมผมบอกไปหมดแล้วเนาะก็ประมาณนี้นะครับนี่คือสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งหมดในเช้านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ